สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญกับคุณลุงก็ได้ไปตีโกล์ฟมาแล้วค่ะ แต่ว่าเราไปทานอาหารว่างหลังจากตีโกล์ฟอะค่ะ เราเคยไปที่อื่นที่นี่เป็นที่ใหม่ แม่เพ็ญไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายเพราะว่าคนเยอะอะค่ะ ถ่ายตอนนั่งทานนิดเดียว และตอนนี้ก็กำลังออกค่ะ ขาออกค่ะ ก็เลยถ่ายทางออกมาให้ชมว่าของทานมีเยอะมากเลยค่ะ ร้านนี้ก็มีชื่อมากเลยค่ะ ส่วนเค้กนี้ซื้อได้ทั้งอันแล้วก็เป็นชิ้น แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ ทานขนมปังกาแฟเสร็จแล้วเราก็ถือโอกาสเข้าร้านอาหารก่อนที่จะกลับบ้านค่ะตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยและกำลังจะกลับบ้านค่ะส่วนอาหารนั้นให้คุณลุงถือค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญถือไม่ไหวมันหนักค่ะ น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสไหว้สองมือ เพราะว่าแม่เพ็ญเอากล้องตั้งไว้บนโต๊ะค่ะ มือก็เลยว่างแล้วอยู่บ้านด้วย กำลังรอลูกสาวค่ะ ลูกสาวขยันมาหาแม่ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนแล้วแกทำงานไม่เยอะค่ะเพื่อนๆแกทำงานนิดนิดหน่อยๆอาทิตย์ละวันสองวัน บางทีก็ฟรี <laughs> แกก็เลยมีโอกาสมาหาแม่บ่อยค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาอีก แม่เพ็ญก็จะออกไปตีโกล์ฟค่ะ เตรียมตัวให้ลูกสาวมาไวๆจะได้เอากุญแจให้ลูกสาวแล้วแม่เพ็ญก็จะได้ออกให้แกอยู่บ้านคนเดียว ส่วนคุณลุงนั้นแกก็ไปทำงานค่ะ ออกแต่เช้ากับเย็น ทีนี้แม่เพ็ญก็เก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วรอลูกสาวอย่างเดียว ลาลูกสาวจะมาแม่เพ็ญก็เก็บค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> แม่เพ็ญไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ออกไปข้างนอกตลอนตลอนเก็บผักบ้างตีโกล์ฟบ้างออกไปหาเพื่อนบ้าง เพราะว่าหน้าร้อนแล้วเราก็จะออกไปค่ะ แต่ส่วนไปวัดนั้นแม่เพ็ญก็ไม่ได้ไปบ่อยเลยค่ะ ไปแค่วันเดียวหนึ่งวันต่ออาทิตย์เป็นการแบ่งปันไปถวายเพลช่วยแม่ครัวค่ะ เพราะว่าแม่ครัวไปวัดทุกวัน เขาก็อยากจะ เอ่อมีคนช่วยบ้างเปลี่ยนเวรกันบ้างแม่เพ็ญก็เอาวันศุกร์ วันหนึ่ง มาเป็นวันของแม่เพ็ญนะคะเพราะว่าวันศุกร์นั้น คุณลุงอยู่บ้าน แกทำงานอยู่บ้านทำงานเป็นของตัวเอง ส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนั้นแกก็ทำงานให้บริษัทค่ะ วันศุกร์แกทำงานให้ตัวเองแกเลยนั่งทำงานที่บ้านบ้างแล้วก็ออกไปที่ ที่ห้องสมุดบ้างแล้วก็ไปที่คาเฟ่ในตลาดบ้างคือนั่ง ทำคนเดียวนะคะ แม่เพ็ญก็เลยมีรถใช้ก็เลยบอกแม่ครัวบอกว่าแม่เพ็ญจะไปวัด ทุกๆวันศุกร์เท่าที่ไปได้ถ้าไม่มีรถก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าไปรถเมล์ได้ <laughs> มีรถเมล์วันธรรมดามีรถเมล์แต่ช่วงวันหยุดนี้รถเมล์ก็จะน้อยหน่อย วันธรรมดารถเมล์ก็จะคึกคัก เป็นปกติค่ะเพราะว่าเป็นวันทำงานของเขาเนาะ แล้วพอลูกสาวมาแม่เพ็ญก็จะออกไปตีกอล์ฟค่ะที่เห็น เป็นคาเฟ่ใหม่ค่ะเป็นคาเฟ่เก่าแต่ว่าเป็นที่ใหม่ของเราคาเฟ่ก็เปิดนานแล้วแต่แม่เพ็ญกับคุณลุงยังไม่เคยไปเลยก็เพิ่งจะไปทานเป็นครั้งแรก สาเหตุที่แม่เพ็ญกับคุณลุงไปทานอาหารที่นั่นไม่ใช่อาหารนะคะเพื่อนๆเป็นอาหารว่างหลังจากที่เราไปตีกอล์ฟก็จะมีขนมปังมีกาแฟค่ะ เป็นการพักผ่อนผ่อนคลายก่อนที่เราจะกลับบ้าน ปกติเราจะไปที่อื่นที่เราไปนั้นเราไปหลายรอบแล้วแล้วก็ไปเจอ เพื่อน ของอดีตสามีทุกรอบเลย แล้วเขาก็บอกอดีตสามีแม่เพ็ญว่า เจอแม่เพ็ญกับคุณลุงที่นั่น ทีนี้พอดีบังเอิญวันนั้นคุณลุงไปตี กอล์ฟกับเพื่อนเขาแล้วแกก็แวะไปทานกาแฟ ที่นั่นคนเดียวส่วนแม่เพ็ญวันนั้นไม่ว่าง ก็ไปเจออดีตสามีคือตาจ้องตาเลยค่ะ <laughs> เขามาเล่าให้ฟังแต่แกทำเป็นเฉยๆค่ะ แล้วแกก็เดินผ่านเฉยๆส่วนอดีตสามีแกเป็นคนชอบขู่ ชอบเพ่งอย่างนี้แล้วก็มองตามอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเหมือนที่ทำกับแม่เพ็ญ แม่เพ็ญอะชินแล้ว แต่ก็ไม่ชอบ ชินแต่ไม่ชอบเหมือนกันคืออยากให้เขาปล่อยวางแต่เขาปล่อยวางไม่ได้ เขามีความรู้สึกว่ายังหึงหวงอยู่อันนี้คิดเองนะคะมีความรู้สึกอย่างนั้น คือเขาจะตามรังควานเรา พอ คุณลุงบอกแม่เพ็ญบอกว่าฉันไม่อยากจะไปเจออดีตสามีของเธอมีความรู้สึกไม่ดีและฉันก็ไม่ชอบแล้วเราก็จะไม่ไม่ไปทานอาหารที่นั่นหรือว่าไม่ไปทานกาแฟ ขนมปังหลังตีกอล์ฟที่นั่นอีกแกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วเราก็เลยไปที่ใหม่ไปที่ที่เราไปเนี่ยค่ะ ก็ไปทาน ที่นั่นดีกว่า มันเป็นคนละทาง แต่ก็ขับรถไปไม่ไกลนะคะเป็นร้านคาเฟ่ร้านเดียวกันแต่เขาจะมีหลายสาขาค่ะ นี่แหละค่ะสาเหตุที่ ไปทานอาหารหรือว่าไปดื่มกาแฟที่นั่นก็เพราะไม่อยากจะเจออดีตสามีคือเราเลิกกันมาตั้ง เป็นสิบปีแล้วค่ะ แต่แกทำใจไม่ได้ แล้ว วันไหนที่มีงานมีอะไรที่อยู่ในเมืองนะคะ เป็นงานสำคัญสำคัญ แล้วแม่เพ็ญก็นัดเจอกับลูก อย่างเช่นวันชาติอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมา อดีตสามีก็ มายืนตรงหน้าแม่เพ็ญแกเหมือนกับว่าฉันอยู่ที่นี่นะฉันมีตัวมีตนลูกสาวก็เห็นแม่เพ็ญก็เห็นไม่เห็นไม่ได้เพราะว่าเขามายืนตรงนี้เลย ตอนที่แม่เพ็ญยืนอยู่กับลูกสาวลุงเขาก็จะให้โอกาสแม่เพ็ญกับลูกสาวอยู่ใกล้ใกล้ชิดกันมากกว่า แล้วแกก็จะเดินไปพูดกับเพื่อนแก ส่วนอดีตสามีก็ยืนอยู่ข้างๆ พอหันหน้าไปโอ้โหหน้าแทบชนกันเลยค่ะ แกมายืนอยู่ข้างๆแกกลัวว่าจะไม่เห็นแก คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนลูกสาวนั้นอาจจะเห็นแต่ก็ไม่พูดอะไร มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เป็นไม่รู้ ทำไมมายืนใกล้ถึงขนาดนี้ ตกใจหมดเลยแล้ว แม่เพ็ญก็เลยดึงมือลูกสาว รีบออกไปจากที่นั่นเลยค่ะมันใกล้เกินไปแล้วแม่เพ็ญอยู่กับคุณลุงด้วย อยู่ๆพ่อของหนูมายืนอยู่ข้างๆเขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วลูกสาวบอกว่าเห็นแล้วแต่เขาทำเฉยเขาจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ไม่ทักทายด้วยค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้ทักทายกันลูกก็ไม่ทักทายแกแม่เพ็ญก็ทักทายแกไม่ได้ แล้วแกก็ไม่ทักทายแม่เพ็ญเพราะว่าแกเป็นคนที่ไม่ยอมทักทายใครก่อนแกจะไม่ยอมก้มหัวให้ใครแล้วก็จะไม่ทักทายใครก่อนถ้าเราไม่ทักทายก่อนเขาก็จะไม่ทักทายกลับ แม่เพ็ญดึงลูกสาวไปแล้วก็ตามหาคุณลุงคุณลุงก็ยืนคุยอยู่กับเพื่อนแก ก็ยืนรออยู่ห่างๆแกคุยเสร็จแล้วแกก็ตีตัวออกมาเพราะว่าแกเห็น แกเห็นแม่เพ็ญกับลูกยืนอยู่ข้างๆคุณลุงก็มาหาแม่เพ็ญกับลูกสาวแล้วแกก็พูด กับแม่เพ็ญมาบอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็น อดีตสามีเธอเธอเห็นไหมแม่เพ็ญบอกว่าเห็นเขายืนอยู่ใกล้มากเลย เขาก็ถามว่าได้คุยอะไรกันหรือเปล่าแม่เพ็ญบอกว่าไม่ได้คุยคือไม่ได้พูดอะไรอะค่ะเขาก็ถามดู เขาคิดว่าเราคงเป็นเพื่อนกันในวันชาติเป็นอะสั่นลูกสาวไม่พูดอะไรเลยเขาเป็นคนเฉยค่ะ เราก็ไปทานอาหารกันทานอาหารเสร็จแล้วคุณลุงก็กลับบ้านแล้วแม่เพ็ญก็อยู่กันสองคนกับลูกก็เดินไปที่ตลาดเพราะว่าคนยังเยอะอยู่คนเต็มตลาดเลย อดีตสามีก็ยังไม่ไปไหนก็ยังยืนอยู่ คือแกตามอย่างนี้แก อาจจะไม่รู้ว่าการที่แกไม่ปล่อยวางนั้นมันทำให้ตัวเองเดือดเนื้อร้อนใจคือจิตไม่ว่าง จะทำให้ประสาทได้ แกเป็นคนชอบเอาชนะคนแต่สำหรับแม่เพ็ญแล้วแม่เพ็ญสงสารแก อยากให้แกมีความสุขแม่เพ็ญก็คุยกับลูกเหมือนกันค่ะว่าอยากให้แกมีความสุขแกจะได้เย็นสักทีจะได้ไม่ต้องตามรังควานเพราะว่าการตามรังควานแม่เพ็ญมันทำให้แกไม่มีความสุขเพราะว่าจิตแกไม่ว่างนะคะแม่เพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไงช่วงที่ไปเยี่ยมลูกสาวคนโตเป็นไปเยี่ยมน้องจูลี่ แล้วก็ไปทำดอกไม้เราก็จะอยู่กันสามคนไม่เอาไปไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่า แกอยากจะไปด้วย ถ้าเกี่ยวกับลูกสาวคนโตแกอยากจะมีหุ้นร่วมด้วยทุกอย่างแต่ไม่เป็นกับลูกสาวคนเล็กก็ ไปที่หลุมฝังศพไปกันแค่สองคนคือไม่บอก ไม่บอกอดีตสามีเราก็แอบไปกันสองคนแล้วอดีตสามีก็ถามอยู่เรื่อยคืออดีตสามีต้องการคุมสถานการณ์ค่ะต้องการมี control ว่าแม่เพ็ญทำอะไรบ้างเพราะเขาน่ะเป็นคนดีแต่เขาต้องการมี control และอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ยอมใคร มันก็เลยไม่ค่อยจะมีความสุขนะคะเพื่อนๆนี่นะคะแม่เพ็ญก็มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังว่า แม่เพ็ญกับลุงอ่ะ ไปทานกาแฟที่นั่นก็เพราะว่า อดีตสามีของแม่เพ็ญไม่ปล่อยวาง ตามรังควานทุกที่ทุกสถานที่ที่เราไปแกก็จะไปค่ะไปโชว์หน้าไปขู่ เหมือนกับว่าฉันยังเป็นเจ้าของอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คิดไปเองนะคะเพื่อนๆความคิดของแม่เพ็ญน่ะยังคิดอย่างนี้อยู่ว่าอดีตสามียัง วางตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแม่เพ็ญอยู่ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายปี เพราะว่า แก เคยพูดว่า ไม่อยากให้แม่เพ็ญมีใครแม่เพ็ญก็มาเล่าสถานการณ์เรื่องอดีตสามี แล้วก็เรื่องคุณลุงกับสถานการณ์พวกเราว่าสถานการณ์ ฝ่ายอดีตสามี เกน่ะไม่เงียบ เกก็ยังตามอยู่ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะสวัสดีค่ะ